โรงพยาบาลการแพทย์แผนไทยประยุกต์ สำนักวิชาแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ ศูนย์รวมภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทย และเทคโนโลยีสมัยใหม่ ที่ให้การดูแลสุขภาพแบบองค์รวม ครอบคลุมทั้งร่างกายและจิตใจ เพื่อสุขภาพที่ดีและยั่งยืน เราให้บริการทางการแพทย์แผนไทยที่หลากหลาย ตั้งแต่การซักประวัติ ตรวจวินิจฉัย การใช้ยาสมุนไพร ไปจนถึงการนวดบำบัดเพื่อรักษาอาการปวด และฟื้นฟูการทำงานของร่างกาย นอกจากนี้ยังมีหัตถการต่างๆ ที่เราใช้ในการบรรเทาอาการปวด และฟื้นฟูสุขภาพ การรักษาด้วยการแพทย์แผนไทยประยุกต์ ช่วยลดการใช้ยาเคมี และผลข้างเคียงที่อาจจะเกิดขึ้น การนวดราชสำนัก และการใช้ยาสมุนไพร ช่วยฟื้นฟูร่างกายอย่างเป็นธรรมชาติ สร้างความมั่นใจและความปลอดภัยให้แก่ผู้ใช้บริการ ทีมงานของเราประกอบด้วยผู้เชี่ยวชาญด้านเวชกรรมแพทย์แผนไทย หัตถเวชกรรมแผนไทย เภสัชกรรมแผนไทยและผดุงครรภ์ พร้อมให้คำปรึกษา ดูแลคุณด้วยความใส่ใจและประสบการณ์ที่ดีเยี่ยม นอกจากการนวดราชสำนักเพื่อบำบัดรักษาโรค และการรักษาด้วยยาสมุนไพรแล้ว เรายังมีการรักษาด้วยหัตถการอื่นๆอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นการบ่งต้อเพื่อรักษาโรคเกี่ยวกับดวงตา การสักยาสมุนไพรเพื่อลดอาการปวดกล้ามเนื้อ การเช็ดแหก การกรอกโลหิตเพื่อลดอาการปวดกล้ามเนื้อเรื้อรัง การพอกยาเพื่อเพิ่มหรือลดธาตุไฟในร่างกาย การเผายาเพื่อกระตุ้นการทำงานของระบบย่อยอาหาร การกักน้ำมันเพื่อลดอาการบวมและอาการปวดของกล้ามเนื้อ การสุมยาเพื่อให้ระบบทางเดินหายใจทำงานได้ดีขึ้น การแช่มือและแช่เท้าเพื่อกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด การอบไอน้ำสมุนไพรเพื่อบรรเทาอาการภูมิแพ้และบรรเทาความเหนื่อยล้าของร่างกาย เพื่อให้คุณมีสุขภาพที่ดีทั้งภายในและภายนอก สำหรับมารดาหลังคลอด เรามีการให้บริการอยู่ไฟหลังคลอดโดยหัตถการต่างๆได้แก่ การทับหม้อเกลือ การนวดเต้านม การนั่งถ่าน และการขัดผิว เพื่อช่วยในการฟื้นฟูร่างกายมารดาหลังคลอด โรงพยาบาลของเรามีการนำศาสตร์การแพทย์ทางเลือกมาใช้ในการส่งเสริมสุขภาพร่วมกับการรักษาโรคได้แก่การนวดอโรมา การนวดสวีดิช และวารีบำบัดเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการบำบัดรักษาได้ดียิ่งขึ้น มาร่วมสัมผัสประสบการณ์รักษาแบบองค์รวมกับเราโรงพยาบาลการแพทย์แผนไทยประยุกต์ สำนักวิชาแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ ติดต่อรับคำปรึกษาหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ โรงพยาบาลการแพทย์แผนไทยประยุกต์ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ โทร ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หก แปด ศูนย์ หนึ่ง หรือ ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หก แปด ศูนย์ ห้า เรายินดีให้บริการคุณด้วยความอบอุ่นและเป็นมืออาชีพ